สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ร้าน TUM Auto Shop ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราพามาชมรีวิวสวยๆ จากทางร้าน TUM Auto Shop นะคะ เป็นชุดกันชนล่างนะคะ เป็นของสเทลนะคะ ใส่รถ Dmax สองพันสิบเจ็ด นะคะสำหรับลำนี้เป็นรุ่นแคปนะคะ สีขาว นี่ มาเปลี่ยนชายล่างนะคะ เป็นกันชนของสเทลนะคะ กันชนหน้านะคะ ชุดไฟตัดหมอกค่ะ ฝาครอบไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็เป็นสเกิร์ตนะคะ สเกิร์ตเป็นสเกิร์ตแท้นะคะ ตัดต่อเข้ารูปสนิทเลย สวยๆเลยนะคะสำหรับหนึ่งลำนี้นะคะ เดินทางมาไกลจากระยอง นี่ ให้ดูงานก่อนนะคะ สนิทเข้ารูปทุกจุดเลย เดี๋ยวเราพาไปดูทรงรอบคันกันนะคะ ว่าจะรับกับชุดแปลงหน้าได้ลงตัวขนาดไหนนะคะ นี่ ให้ดูรอบคันก็จะรับกับแม็กกับยางนะคะ รับกับทรงสวยๆแบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นรอบคันนะคะ รอบคันเป็น X-series นะคะ นี่ แคปสวยๆเลยค่ะ หล่อเลยนะคะ นี่รับมากับชุดหน้าสเทลแบบนี้นะคะ แต่ยังคงใช้สเต็ปไฟเดิมนะคะ เป็นไฟ สองพันสิบเจ็ด นะคะ อนาคตข้างหน้าอยากเปลี่ยนเป็นไฟสเทลก็ใส่ได้เลยนะคะ ไม่ต้องแปลงอะไรแล้วนะคะ นี่ สวยๆหนึ่งลำเลยนะคะ วันนี้ หล่อเลยค่ะ ให้ดูงานนะคะ สเกิร์ตหน้านะคะ เราใช้ยาง อ่ายางรองสเกิร์ตแท้นะคะ แล้วก็กาว สาม เอ็ม แท้ในการติดตั้งนะคะ ยางนี้จะเป็นยางรองสเกิร์ตนะคะ การกระแทกระหว่างสเกิร์ตกับกันชนนะคะ แล้วก็จะเป็นเส้นโครเมียมนะคะ สวยๆนะคะ ไม่ยิงซิลิโคนนะคะ นี่สวยๆแบบนี้นะคะ เวลายึดน็อตนะคะ เราก็ยึดตามตำแหน่งนี้เลยนะคะ เป็นจุดแบบนี้สองจุดสองฝั่งเลยนะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามที่ร้าน TUM Auto Shop ได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สาม แปด เก้า สี่ เจ็ด หก ศูนย์ สาม ค่ะ ติดต่อที่ช่างตั้มโดยตรงได้เลยนะคะ ร้านเราตั้งอยู่ถนนบางนาตราดกมสิบสี่ค่ะ ท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube ของทางร้าน TUM Auto Shop ด้วยนะคะ ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะสำหรับหนึ่งลำนี้ สวัสดีค่ะ